ทานเพอ จะได้พาไปกินเพอแม่นบ่ลูก เพอแซ่บปักเซ่ ไปเบิ่งเคียงของก่อนเนาะ อืมอีพอพูอีพอปีนขึ้นแล้ว เคียงของไปเบิ่งเคียงของ อันนี้เป็นตากล้อง มีเคียงของ อึ๊บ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  อึ๊บ ว้าว
เวลาได้
ว้าวเห็นบ่ลูก ว้าว
สบายดีทุกคน
งามแหงวิวแคมของ ปากเซ ตอนนั้นภูสลาว หัว ว้าวลูกว้าวม่วนปะ มามาสวะอัน ให้เกิบเกิบบได้ถือ เจ็บตีนมาลูก อืมไม่ใช่มัน งามแหงทุกคนมาบอกทุกคน
เอออันตรายอันตรายค่ะ หากันได้พาลงมาไอ้น้องเอ้ย
พามาชมวิว ดึกมากินของ
โอ้ยเบอร์
อาเดย วิวงามแหง เอา เอ็มเอ็มระวังนะลูก
มึงลุกไปเลยเด้เอ็ม
อืม อะไร
เห็นอยู่ปะขัวทางหลังอ่ะ
อะไรอ่ะดันลง เอาแผ่นดันลงนะ บอบอเอาบอมือดันไว้ มันก็ยัง
เออขึ้นกับยามันแนวมัน
อย่าแนวมัน
หากันได้พามาทุกคนเอ้ยสามสามปีเลย เออขอบใจแล้วเข้าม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 าเข้ามาดู
พามากินเพอแซ่บปากเซ ห่านเจ้าเก่า ไปเลย เออ ในขนมก็มี มาเบิ่งห่านขนมหรอ มีขนมพร้อม เออผูกมาทุกคน ห่านเฟอเพิ่น อืม
เอ้ยนิวไทยฮูก
กินห่อข้าว ห่อข้าววะห่อสักขยา
<laughs> พาเอาแบบนิวได้ปะเห็นเห็นเห็น
แต่แซ่บแต่ลูกอ้ายว้าว แกนั่นได้อีกกินก่อนลูกกินก่อนกินตอนนี้ก่อน
เอ็ม
กินตอนนี้ก่อน
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เครื่องเคียงเพอแซ่บ มีน้ำซาพร้อม
นี่
แกอีกแล้ว
เออดี
แกอีกแล้วเอาจ้ะเอาจ้ะชี้จ้ำเลยชี้จ้ำเลยเอาจ้ะเอาจ้ะเอ็ม
เอ็ม เอ็มดิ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  ใส่เอ็ม
เอ็มเอ็มจ้ำอีกแล้ว
โอ้เจ็บจมูกนะลูก
สองตัวลงมือก่อน <laughs> วะ เจ้าบลู
เป็นเพื่อ เป็นเพื่อจะติดตีนติดตีนลงไปเก็บตีนลูกทั้งปีมรถแล้วพอแล้ว
มาตกตัวของแม่ แซ่บบ่ลูก เวลากินหยัง แซ่บบ่ลูกโอ้ยเวลากินข้าวเปียก อ้าแซ่บเนาะลุงเนาะ แซ่บเลยเนาะลุงเนาะ